ฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงนัดประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร
ผอ.กลุ่มงานกฎหมายระเบียบ และเรื่องร้องทุกข์สำนักงานท้องถิ่นจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นตัวแทนสมัยสามัญสมัยที่สองครั้งที่สองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ระเบียบวาระที่หนึ่ง เรื่องที่ประธานจะแจ้ง
ณาให้ความเห็นชอบ กับร่างข้อบัญญัติงบประมาณ ปี หกหก นะครับ ผม
ประชุมได้รับทราบจำนวนหนึ่งเรื่อง ด้วยกันนะครับ อำเภอเมืองเขตที่สิบเอ็ด แทนชัย ตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครที่ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตราต้องปฏิญาณตน ในที่ประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตามลำดับก่อนนะครับ ลำดับต่อไป
บริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครที่เคารพ และท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้านายพิสิทธิ์สุวรรณชัย สมาชิกสภาองค์การปฏิญาณว่า จะรักษาไว้และปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย
ขอบคุณท่านพิสิทธิ์สุวรรณชัยนะครับ การประชุมที่สองนะฮะระเบียบวาระที่สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สิบห้า ครับ พิสิทธิ์นายกเหรอ ด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครได้แก้ไขแผนพัฒนาท้องถิ่นพุทธ ให้แจ้งสภาท้องถิ่น ทราบจึงแจ้งให้สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทราบไขปรับปรุงไหมครับ มีไหมฮะ ถือว่าที่ประชุมสภาแห่งนี้ได้รับทราบการแก้ไขแผนพัฒนาท้องถิ่นบริหารส่วนจังหวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ภาท้องถิ่นคนที่หนึ่งก่อน แล้วจึงเลือกรองประธานสภา
ที่หนึ่งครับ มติที่ประชุมเลือกท่านศักดิ์ชัยตั้งวิทย์โมนายสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครเขตเลือกตั้งที่สอง
สภาด้วยกันทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านศักดิ์ชัยตั้งวิทย์โมนาย
ครับท่าน กับผมขอเสนอชื่อท่านเอกชัยทองสวัสดิ์
ครับมีผู้รับรองถูกต้อง มีสมาชิกท่านใดจะเสนอชื่อผู้เสนอชื่อผู้สมควรเป็นรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครคนที่สองอีก
นะครับ ขอบคุณท่านนายก ขอบคุณ ผู้ทรงเกียรติทั้งหลาย นะครับ ที่ เลือก ผมเป็นรองประธาน ก็ แล้วยังถือว่าเป็นสมาชิกด้วยกันก็ว่ากล่าวตักเตือนได้นะครับ ขอบคุณครับทุกท่านครับ
ได้เสนอรายงานผลการแปรญัตติร่างข้อบัญญัติ องค์การบริหารส่วนจังหวัด งบประมาณรายจ่ายประจำปี
สภาผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กระผมนายสมพงษ์เรืองศรี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร เขตเลือกตั้งที่สี่
มีความ ประสงค์ ที่ให้ข้อบัญญัติดังกล่าว มีโครงการอีกหลายโครงการในการเข้าไปแก้ไข ปัญหาของพี่น้องประชาชนในอีกหลายพื้นที่การเลือกปฏิบัติว่าท่านใด มีความใกล้ชิดกับฝ่ายบริหาร ท่านนั้นจะได้งบมากหรือน้อยนะครับการพิจารณาของสภาแห่งนี้
เชิญเชิญสมาชิกทุกท่านบนเวทีถ่ายภาพร่วมกันครับ